หลานกะ โอ้ยเนาะเอ้ลุงจันมาซอยละลุงจันมาเกี่ยวข้าวซอยละ อึ๊บ
น่ะแล้วก็ว่าแต่เราสิมากินน้ำ
อันนี้เออคืออยู่ฉันเนาะ
มีแต่มากินน้ำนะ
อ่าเพิ่นว่าอยู่เจียปลายังหน่อยเพิ่นว่า
อ๋อ มาชงกระโปงกระแป้อีกได้พี่น้องเอ้ยนางเรานั่นน่ะ
ว่าสิลงไปเฮือน อันนั้นลุง
ลุงใจนี่นะ
เราซ้อมอยู่
เอ้าอย่างว่าแต่อาการหนักแหละ
นะแต่
อ่า ลงไปเยี่ยมแล้วก่อนว่า
ลูกเต้ามาหุ่มเบิดเลย
โอ้ ลุงใหญ่เพิ่นมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยจะแม่งเชิญไปเยี่ยมกับอาจารย์มื้อบ้านก่อนบ่มื้ออาทิตย์ก่อนบ่
อืม
เป็นนักเลยสิ
อาการหนักแล้วก็โรค
มันบ่รอดมื้อนี้ดอกว่ะ
คนป่วยเนาะ เว้าไป
เอ้า
โอ้
เพิ่นโทรมา
หนักอีดีนะ
เนาะ
ฮะ
ไปฉันลงไปเบิ่งกินข้าวก่อนบ่
แม่ไปนำบ่ทันติ
กินบ่ ห่านพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วประตู ลุงใหญ่
ไปเยี่ยมเพิ่นบ่
ทางยาพอเพิ่นได้ประกาศแล้วเนาะว่าได้เสียแล้วว่ะบ่จันเพิ่นก็กินข้าวน้องกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย
น่าจะออกไว้
โอ้ยไวดีซะเนาะ ไปไปไปหันรีบไปแล้วกินข้าวยังบ่อิ่มซ้ำพี่น้องเอ้ย ลุงใหญ่อ้ายของแม่ตุ้ยได้เสียชีวิตแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อเราบ่ทันได้เนาะ
กินข้าวยังบ่แล้วดุเดี๋ยวพ่อจันรีบไปแล้ว
อ้ายแล้วบ่ อ้ายแล้วบ่นั่นน่ะ
อ้ายแล้วอ้ายของแม่ตุ้ยอ้ายกกแม่ตุ้ย ส่วนนั้นแม่ตุ้ยน่ะเป็นลูกล่าส่วนพ่อตู้ที่เสียนี่เป็นอ้ายกก
อืม
อืม
โอ้แสดงว่าเราก็เฒ่าตัวเล็กเนาะบ่
เอา ไปน้ำบ่อนี่ฮะ ไปน้ำป้าบ่อนี่ เพิ่นสิไปเกี่ยวข้าวน้ำป้าแล้วพี่น้องเอ้ย ในทีมคนสิไปเกี่ยวข้าว <laughs> พ่อไปเกี่ยวข้าวแล้วนอนเลย อืม สบายดีป้าลุง สบายด
ทุจาได้ไหมี
ป้าลุง เอาพี่น้องเลยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเลย เปิดคลิปออกมาตอนเช้ามื้อนี้ยังบ่ได้ลงไห้ลงนะ มา เฮ็ดกับข้าวให้ป้าป้าพี่น้องเลยได้แก้วปลาเนาะ ลองเจอแก้วปลาให้ป้าลูกอาป้าป้ากับลุงเพิ่นกิน
กินน้ำบ่ลูก น้ำน้ำหามันอย่างนี้
เดี๋ยวนี้สิลงตำทั่วนี่ แก้วปลาตำมักทั่ว
บ่เผ็ดกะปิบ่เผ็ดได้กะปิ
เอาลงไปเฮ็ดพุ่นแหละพี่น้องเลย เตรียมก้าเกียมอยู่
อืม บ่เผ็ดกะปิ
รอป้าเพิ่น
บ่เผ็ดบ่ลูก
ขึ้นมาอยู่เนาะกำลังกะเกียมกินข้าว
อ่า
จะข้าวยังข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเพราะว่าสิบโมงแล้วตอนนี้พี่น้อง
น่าจะเที่ยงแล้วมั้ง
น่าสิเที่ยงแล้วแหละจักหน่อยก่อน
เฮ้ยกินแบบเผ็ดๆขึ้นตา
อืมเล่น
ขึ้นทุกอย่าง
ก็เลยแวะมาหา
เรือดินก็มี
จุกกระดุยก่อน
อ๋อเรือดินมีหลายอย่าง
รับเลย
ก็เลยเอ้า
กินนี่ยังบอกว่าสิไปน้ำป้าอยู่
เงียบไป
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้า
เอ๊ะ นี่
หลับเลย
นี่นะ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว หัวนะ อืมรอต้มหน่อไม้เนาะต้มหน่อไม้กินกับอ่าแจ่วปลาพี่น้องยังบ่จืดอยู่รอจักหน่อย
เบอร์เห็น
ก็พอดีเดี๋ยวป้าขึ้นมาแล้วจะได้ลงไปกินอยู่พุ่นให้น้าเพิ่งขึ้นมา เฝ้าลูกแล้วเอ้ยครีมก็ลงไปกินน้ำกันอยู่พุ่น
ตื่นนะวะ
เขาเห็นกองจุ่ม
อ้าวเห็นนะพี่
กองจุ่มเดี๋ยวพี่
เพิ่นเดือมได้เดือมตา
อืมเดือมตา
แต่เก่าเพิ่นอยู่แต่ในวะกับแม่เพิ่นวะ มาเด้อลงไปบ่ลงไปเกี่ยวข้าวน้ำปลาอยู่วัดถูกบ่ไปบ่ เอ้ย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  กี่ได้แท้ดิ กี่ได้แท้ดิ สบายดีทั้งทั้งหลังเฮ็ดหยัง
สบายดี
น้องเชอ
พี่น้องเด้อ
ป้าลุงถามหาเพิ่นเมื่อวานนี่น้องเชอเฝ้าน้องว่ะบ่ได้มาเกี่ยวข้าวคือมาคุมงานป้าลุงอ่ะ
เอามาเป็นพี่เลี้ยงวะเนาะน้องเชอ
อืมเพิ่นมาเฝ้าน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นพี่เลี้ยงน้องอินเตอร์วะ
อื
ว่ายเบียร์แต่นั่นเฮ้ย
มบ่เด้อ
เฮ้ยนี่
นี่ออกมาแล้วนอนทำยังไงนะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวแล้วบ่จับ
กินแล้วก็ปิ้งหมูเด้มากินนี่
ว้าย คุณจอยเราเห็นยังไงนี่
นอนแล้ว
ฮ้อนได้
อยู่
เป็นพดบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันนั้นนั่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 นเพิ่นจะกินนมแม่เพิ่นเฮ็ดสังกินให้นอนเลย
เนาะ
กินข้าวเลยนะพี่น้อง
อืมถ้าต้มหน่อไม้เด้อ
ลูกไอเตอร์ไอต้านี่
ป้าขึ้นมาแล้วกินแจ่วปลาก็ต้มหน่อไม้อันนี้ก็เค้กวันเกิดน้องวินเมื่อวานนี่พี่น้องเพิ่นแวงให้
โอ้
เค้กมาให้อาตึ
ปล่อยตาคนเดียวซะเนาะ
ยังจะเจียวปลานะ
แจ่วปลาข่อยบ่ได้แวงนะให้นะเพิ่นกินนะพุ่นเลยแจ่วปลาน้อยเดียวนึงพี่น้องโตซองโตน้อย
วายฮักบ่ได้เลย
ปลาดุกกับปลาคอซ้ำ จักสิว่าได้แต่ใหญ่กว่าปูมือหน่อยนึง
เอามันเบิดเลยเอ้าถิ่มบ่ใส่กินได้เด้
ก็เลย ได้หน่อยเนื้อย่านบ่อิ่มแล้วว่าแบ่งพี่ก็โอ้ยลงไปกินพุ่นกัน
เนาะ
นี่ได้ตำนี่นะนี่
อืมยังไม่มาป่าเลยลูกเอ้ย
หมักทั่ว น่าจะนำมาว่านจะมาแต่ใส่น้ำจานมา
ไม่ได้
ยังใส่นี่ ปิ้ง ปิ้งตับไอเตอร์บ่
ด้วย
ตับไอเตอร์
เกี่ยวหักนั่น อ่ะเกี่ยวน้อยหักนี่
ปิ้งตับไอเตอร์
โอ้ยบ่อิ่มบ่ค่ะเลยกินข้าวอยู่
ยังกินข้าวแล้วสองปั้นเลยไอเตอร์นะอ้วนนะ
เอาจกลงไปเกี่ยวข้าวน้ำป้าบ่ว่าป้าไว้เดือยให้นั่นติ
ก็สิไปเลย อ่าป้าว่าเดืออีกให้น้อยนึงแมงเชื่อก็เลยบ่ได้ลงไปพี่น้องเลยตะกี้ว่า
เกี่ยวข้าวท่าเพิ่น
อ่าเฮ็ดกินแล้วแหละสิลงไปสมทบน้ำเพิ่นว่ะเนาะ พอดีว่าเพิ่นว่ายังเหลืออีกให้น้อยนึงก็ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เลย ย่าแล้ว ผ่าต้มน้ำไหม้ก่อนเดือดชุกแล้วจักเนาะบ่ได้มา ด้วยบ่ด้วยบ่ มาเบิ่งดู
ไอ้ตัวเล็กได้ก็บ่ถือ
ตรวจ
โอ้เกือบถือเลยนี่
ตรวจอันนั้นพี่น้องตรวจลอตเตอรี่เอาเบิ่งดูหาวิน
เกือบถือวันที่หนึ่งแล้วนี่
โอ้ช่างว่าวแท้
เอ้านี่ คิดสองโต๊ะ
โอ้พี่ตะวันสองโต
นั่นออกสี่แปดนี่เป็นห้าแปดสองเก้า สองเก้าหกสองหกสาม
อันนี้ของเจ้าหกสาม
อืม
เอ้ยเกือบไม่เป็นอาเซียวันโคกพี่น้อง้เอ้ย
เอ ยตาย
ในหกล้านนี่คอยบ่ลงได้เกี่ยวเขา
เพิ่นคือบ่มีแบบว่ารางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่งที่ก็ได้ดอกเนาะ
เอาระวังใกล้เคียงกันเด้มันก็มีอยู่ตัวหก
อ้าวนั่นแหละ
เราผิดสองตัว
คิดได้จังว่าใกล้เคียงกันรางวัลที่หนึ่งสิได้ก็ได้แน่จักพันสองพันพุ่นละ
ก็ใกล้เคียงกันแหละเพิ่นก็มีใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่ก็
พี่ทั้งข้างหน้าข้างหลังวะ อันนี้พี่ทั้งข้างหน้าข้างหลังวะ
เออพี่ <laughs> ตัวพี่ตั้งหน้าทั้งหลังเลยวะ แล้วก็มีรางวัลใกล้เคียงเท่าไหร่ก็รางวัลใกล้เคียงน่ะบ่
เจ็ดหนึ่ง
เออฮะ ไอ้ตั้งแสนหนึ่งผู้ จุกบอกเด็กป้านะจุก เออพอดีว่า
เอาเมื่อวานนี่ก็ว่าสิซื้อเลขวันเกิดเพิ่นว่าบ่าว่าซื้อที่หกเดือนสิบว่าซื้อหกศูนย์พุ่นแหละผัดออกหกสองวัน
หกศูนย์หกสองตีห่างเว้ยเกือบแม่น
เนาะ ใบคนละใบเขาสิแจก
ออกศูนย์ศูนย์เนาะเมื่อวานเนาะศูนย์ศูนย์กับหกสอง
บ่ได้ซ้ำพี่น้องเลยมีอ่าแม่ที่เพิ่นฝากกระเป๋ามาให้แม่เชื่อมือ วานก่อนนะพี่น้องเลยเราบอกข่าวดีแล้วว่าโอ้ยเฮงแล้วว่าถูกหวยไทยแล้วว่ะเนาะดีใจนะแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
รวยเมื่อวานนี่บ่
โดยถูกหวยเมื่อวานนี่แหละ
เป็นเลขยังไง
จักนำลาแล้วเราว่าถูกหวยไทยก็เข้าใจ
เอ้ย
ว่าก็ว่าศูนย์ศูนย์นี่
ว่าเลขอันนี้นะ
เอาเดี๋ยวสิแบ่งให้คนละใบเด้อ
คงสิบ่มีคนซื้อหลายแท้สิดอก
ยันแม่นเลขอันนี้จ้ะ
นี่ของ
เลข
เลข
ไอ้ก้า
หกสองแล้ว
เออเออยันหกสองนี่จัก
เอ้า แบ่งกันเนาะ
ถ้าว่าศูนย์
บ่ได้
แบ่งกันเอาคนดิ
ศูนย์นี่โอ้
บ่ได้ถามแล้วเราบอกว่าเราถือหวยไทยกับบ่จักว่าตัวใดได้คอยกับบ่จักจำนะว่าเลขออกตัวใด
อืม
ดีใจนำเราแล้วอ่ะบ่จักนำว่าตัวใดออก
ว่าก็ถือหลายอยู่ติ
ถือห้าหกหมื่นเพิ่นว่า
ว่าตัว
มานแต่นี่อืมอยากถึกเลขได้ปากอ่ะบ่ได้ซื้อเลขอยากถึกเลข
เฮงแท้นี่เนาะ
นี่ของโซดิน
อยากถึกเลขได้จุกมาเกี่ยวข้าวจ้างเกี่ยวข้าวนี่
อืม
ให้ป้ามาจ้างเกี่ยวข้าวนี่ว่านี่ป้าเว้าหยอกบ่ป้าว่า จ้างเด้อมาเกี่ยวข้าวเด้อหน้าข้างวัดว่ะ
อยู่หน้าแฮมติบ่
มิดจีดี ข่อยว่าเขาเว้าหยอกข่อยเว้าหยอกไว้ บ่รู้ เห็นว่าป้าเว้าหยอกบ่เลยเห็นว่าเฮาบ่ถึกเลขจ้ะ
อืม
เขาขายข้าวใหม่มาให้ก็ได้ได้โอ้ ไปเดือมตาได้ทีไหม มันบ่เคยออกมาเอ้า จุกดุยเถ่ามาเลย <laughs> มากินข้าวยักษ์บ่อยู่ให้หน่อย
ว่าลิ้นบ่
อืมอืม อืมลงมาว่ะ
แล้วไม้ให้เบิดอะบ่ ปลานะ
อ้าวป่าทอนี่คอยข้างเฮ็ดคอยว่านั่นเดียวนั่นน้อยนึง
เออ
จุกดุยเถ่ามาเลยลิน เอาอย่างก็ได้กินมาให้จัก
ว่าแต่เราสิมากินน้ำติ
อืม มีแต่ลากลงให้หน้าได้แล้วพี่น้องเลย
เราบ่ได้ไปทางไหนบ่
ไปอยู่ไปหาสาวไปห้างใหม่ๆไปจัก ห้างใหม่ๆเอ้ย จุกดุย จุกดุยเอ้ย ดินไฟมาน่ะ
บ่สนใจแท้นี่
ฮะ เออเฮ็ดไม่สนใจเลย
ว่าเฮ็ดหันล่างเฮ็ดเชิญ
ใช้ดิน เกือบลงมาจำจักกัน ว่าว่าสิพาลงเกี่ยวข้าวเราลงมาเลยบ่ ว่านี่เพิ่นมาเอากุญแจเปิดห้านน้ำข่อยอยู่อยู่วัดข่อยว่าเออผัวข่อยมาช่วยแล้วข่อยว่าแท้บ่แม่นพี่น้องมาเอากุญแจแล้วเมื่อเลยตายแล้วบัดนี้ว่า
เอาเพิ่นได้เถอะนะ
เอาเพิ่นได้เถอะจุกเอ้ยพวกนี่บิดขี้ข้านครับ หลานก็ โอ้ยเนาะเอ้ลุงจันมาช่วยเลยลุงจันมาเกี่ยวข้าวช่วยเลย อึ๊บ
หนาแล้วก็ว่าแต่เราสิมากินน้ำ
นี่เออคืออยู่ฉันเนาะ
มีแต่มากินน้ำแหล้ว
หาเพิ่นว่าอยู่เจียปลายังหน่อยเพิ่นว่า
อ๋อ มาชงกระโปงกระแป้อีกได้พี่น้องเอ้ย
นะสบายดีเนาะ อันนี้
เอาละเจียวปลา
อ่าบุญอาอินเพิ่นซื้อมาจากตลาดเพิ่นออกไปซื้อแท่งน้ำเพิ่น
เอ อ เอาบุญเอาบุญกัน ไงไว้บ่
อื ม
มืดค่ะมืดค่ะดิ
เนาะ
อืม
แต่นอนกับนอน
จุก
นอนมืดมืด
อืม
บอก
นอนอย่างเดียว
นอนมืดมืดมืดเป็น
อืม
นอนอย่างเดียวเลย
ตะกรุย
เอาจุกกระดุยเถ่าไปแน่อยากไป
ตะกรุย
ไปใช่ เอ้ยตึกไง
ไปน้ำพ่อไปถ่ายคลิปนะพ่อ
เงินจะปีเลย เงินจะปีเลย
นอนเฉย
เฉย
เฮ็ดยังเฮ็ดนี่เฮ็ดยังก็เฮ็ด
กินได้แล้ว
เฮ็ดเอิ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 ดถือว่าใหญ่นี่เนาะ
อืม
ดำมือนี่
ทำน้องชื่อเลย
อืมจับน้องเชอเลยอยากอุ้มเพิ่นน่ะอยากอุ้มอยากอุ้มเอ้ยเรียกยังไงนะ บ่เรียกบ่เรียก กะปิ กินกะปิ
อืม
กำลังสิลงไปตามมักทั่วลงไปกินอยู่พุ่นบ่
อืม
กินเฮือนป้าไปแล้วเพราะว่าป้าเพิ่นขึ้นมา
อืม
หรือว่าสิกินอยู่นี่ก็กินน่ะเออนางเรานั่นน่ะ
ว่าสิลงไปเฮือน อันนั้นลุง
ลุงใจนี่นะ
เราซ้อมอยู่
เอ้าอย่างว่าแต่อาการหนักแหละ
นะแต่
อ่า ลงไปเยี่ยมแล้วก่อนบ่
ลูกเต้ามาหุ่มเบิดเลย
โอ้ ลุงใหญ่เพิ่นมื้อหน้าพี่น้องที่แมงเชื่อไปเยี่ยมกับอาจารย์มื้อวานก่อนบ่มื้ออาทิตย์ก่อนบ่
อืม
เป็นนักเลยสิ
อาการหนักแล้วก็ โรคคนป่วยเนาะ
อืมบ่รอดมื้อนี้ดอกว่ะ
เว้าไป
เอ้า
โอ้
เพิ่นโทรมา
หนักอีดีนะ
อ๋อ
ฮะ
คือจะไป
ไปฉันลงไปเบิ่งกินข้าวก่อนบ่
ไปยังบ่ทันติ
กินบ่
กินข้าวแล้ว
มากินข้าวกินได้ ไปฉันกินข้าวก่อน
ไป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 กินข้าวไป
อืมเอาจุกอ่ะ โอ้พวกนี้เราถือรางวัลที่หนึ่งนะ
อืม
มาดิน
อ๋อโต เป็นร้อยยังบ่ถือจักใบบ่
มันถือแล้วคือสิบุญโยนให้น้องเชื่อดอกอ่ะนี่
หวังนักเออมา
แดดเนาะ
คำคอยคำคอยชื่อขนาดนี้คอยต้องถือก็ได้คอยชื่อเลยคำคอยชื่อเลย
นอกคือซูนนี่อาจารย์เดียวอยู่
ไม่ชุยเลยอ่ะ
เนาะ
นี่ยังเอาชูนึงว่ะบ่มีหลังแน่
เราไม่ได้ถือ
ได้กี่เคปไว้เนาะศูนย์เนาะ
ชุดสองใบสองใบแล้วน่ะ
เด้นี่นะเกือบอยู่ซุยไปคนคนแตกเงี้ยรถนี่
เก้าหกสามบ่
เออหกสามนี่ มันออกหกสองเด้
อืม
หกสองกับได้คือเก่าแล้ว
ปีไอ้ถามไว้อย่าดึกมือเลย
เลขสองตัวมันออกศูนย์ศูนย์วะ
นี่หรอกไอ้
เอาเอาไปคั่ว
เฮ้ยนั่นเจ้าน่ะ
ไปขั่วไปจืน
อืมทอด
เฮ้ยเกือบ
ทอด
ทอดกิน แซ่บอยู่แล้ว
ทอดกิน
เอาหมากัดเด้อ
ไปไปจะกินข้าวกันไปไปกินก่อนทับป้ากันไป
ไปไป ลุงกับป้าไปกินข้าวนะ
กินป้าแล้วก็จังอันนั้น
เดี๋ยวตูนออกไปตูน
ไอ้เตยเตยเตยอ้าวเอากินป้ากันกิน
นอนก่อน
อ่ะพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้า แต่ป้าจะเป็นข้าวเที่ยงแล้วจังหน่อยนี่ ขึ้นมา ไปกินกินนะบ่ลูก
กิน
เออ
เฮ้ยเนาะมากินข้าววะนี่ อันนี้ว่าให้ตุ้ยลูกได้บ้างขาวลามพี่น้องเลย
อืม
ขาวลามเมื่อวานนี้
เมื่อคืนนี้ได้มะขามสองบัง
เมื่อคืนนี่ นี่ไปทางติ
นี่อย่างไร
กินน้ำไม่ต้มตำบักทั่วเต้ บ่าวเล่าไปใส่ละ
เมื่อเอาน้ำบ่
เออน้ำเบิดวะ เอากิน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 แล้วไปเยี่ยมประตูน้ำบ่ แก้วปลาก็มีแต่น้ำได้
อืม
<laughs> มันนั่นเด้
น้ำฝนตกดินบ่
ฝนตกลิ้น ปลาหน้าเพิ่งแล้วบอกว่าให้คอยแก้วรถ คอยมาเปิดเบิ่งหม้อมันตายไปนี่ก็ได้บ่ได้นั่น ชิมเบิ่งดูสมมะขามห้วยห้วย
อืม
เอามา มีแบ่งให้ป้าพี่น้องเลย
ใช้แต่มันเพิ่นกินหมดแล้วบ่
มีไหมมีแต่นั่นกับคนขลำ เล็กน้อยกับกินหอยปิ้งหมูให้ ปิ้งหมูกินน้ำแม่น้ำอ่อนพี่น้องเลย
มาเด้อค่ะเด้อ
ว่านี่พัดคิงให้เพิ่น
กินข้าวเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวไว้คิมกินได้ใช่จ้ะ
กินเลย
ตำหัวบ่ ตำทั่วคือกัน
ตำทั่ว
นี่ให้ป้านี่ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ที่เจ้าเอามาแต่เซปูนแหละ
อืม
แม่แม่น้องเตอร์แล้ว ใส่ถุงไว้
อืม
นี่มะพร้าว
เรามาหารได้เนาะ
ยังไม่ได้นั่นนะ ไข่ต้มใส่เกลือมันจะเค็ม
อืม
ใส่บัด
เออ
ใช่ป่ะ
แซ่บ
ลง ลงไปตรงได้กินแซ่บเลย <laughs> เอาดิน
อืม
ถามว่าประจัดมาเกี่ยวเขาใช้ไม่ได้บ่นี่ เดี๋ยวสิไปน้ำลาบ่วันนี้ไปถ่ายคลิปลาบ่พักกันพักกันพักกันเดี๋ยวไม่ให้ให้ ไปบ่ไปน้ำพ่อจันบ่ หรือว่าเฝ้าน้องบ่ เฝ้าน้องเนาะ เฝ้าน้องเฮ้ยไม่ให้ได้มา ใช่จะบ่จางบ่ เดี๋ยวลงตามให้ป้าอยู่ตรงหน้าผู้ใดตอนเราขึ้นมาผู้ใดเพราะว่า ตามไว้ตอนนี้ยันบ่แซ่บ น้าเพิ่งแล้วเขาสิเอาอันจักลงไปตัด
บ่
เขาบ่ให้ตัดกันเซล ยอง ย่าย่าเขา
ไม่ต้องเป็นตัวที่มันยืนต้นครับ
ยืนต้นอยู่มันหักมันอันไหน เจ้าสิกินบ่ เฮ็ดบ่เป็นเนี่ย
ให้ผมแก้ไหม
แกงครับ เค้กนะไว้ กินกาแฟก่อนซะอ้าวกินกาแฟอ้าตัวอินได้ไปข้างนอกบ่อันนี้ดิน ไปซื้อกาแฟมาให้ นี่เอาไปให้ป้าค่ะ เรากินกับข้าว
ลามเขาไหมอย่างไร
จักไม่บ่ไม่คนขายเพิ่นกี่ตัวไปจัก
เป็นว่าเขาไหม หลายผู้หลายคนก็หากินยากได้นี่
แซ่บแท้ กระแตมันกินบ่ได้กระแต
อยู่ฝั่งไทยนี่บ่ค่อยมีปานใดได้
อืม
อันนี้ก็มันสิเป็นแต่เทศกาลบุญของเฮือเนาะ อาวิทย์บุญของเฮือแล้วก็หากินยากอยู่
หากินเองบ่
อืม
มาแต่กินเองบ่
ต้องต้องเฮ็ดเองนะ
มาดูไหม อันนี้นั่นน่ะ ฮะ กินบ่หายตายอยู่ อืมเอาไปให้ป้าลุงกินตอนคนขับ เนี่ยมาชิมแม่น้ำพระจันทร์
ปึ๊บ
อืม
นี่
ขอบใจนะเราไปให้ช่วยตากินน้ำเด้อ อ่อนอยู่บ่ อืมเอาไป
ส่วนหลายทางนี้สิบ่อยากสุกทางเงา
เนาะคนเผา แกเอาก้อนมะพร้าวมานะ กินจ้ะ ไปมาไปกินสิเยอะกินไม่ได้กินเลยบ่
กินนะ
ซื้อมาเมื่อคืนนี่แสนหนึ่งเนาะ
อืมแซ่บอยู่
ใช่อยู่บ่เมื่อคืนเรากินมันแบบช่วงละ
อ่อน สิแม่นข้าวไหม้อยู่
ขอบใจกิน ถามบอล่ามา
เด้อ
กินปะแล้ว
อืม นี่ไม่
นึกบ่ออกไปได้พี่น้องเลยแต่ยังฉันเนาะ ไพ่โทรมาบอกเจ้าว่าให้ไปเยี่ยมประตู
เอา
ลูกคนบ่ หรือว่าไม่ตุ้ยบ่
เอาเอาอิน
อืม ก่อนจะออกไปเลยเยี่ยมเราก่อนฉันเนาะ เพราะว่าไปตะกี้ผู้ใดเขากะเดินเติบเติบได้ว่าแต่อาทิตย์ก่อนแม่นบ่
อืม
อืม อืมว่าใส่พี่น้องเลย
นักเลยบ่
กินไว้ฉัน
อืม เอาไปเยี่ยมเพิ่นก่อนจังสิออกไปข้างนอก
ไปจะไปชุดก่อนเรายังคุยได้อยู่เลยเนาะคือคืออาการดีอยู่นะ
อืม เลือกก่อน
อืม ครับนี่จังไงเนาะ เอากินกินกินกันพี่น้องเลยเป็นได้
อืม แบบเนาะ
อืม จักแซ่บเลยหิว ฮึบ เจียวปลาคอน้อยชองโตสามโตนี่แหละโตซ้ำน้ำไม้น้ำเจ้าหันแหละ เอาจะได้พี่น้องนะจ๊ะพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วกันแม่เชื่อกับสิฮุบของอยู่ของกินลงไปเพิ่นได้เฮือนปะเตอร์ปะงามเพิ่นแหละ ไปเฮ็ด
ว่าสิ
อีกรอบนึง
ว่าสินั่งเผามันไม่พออยู่นี่นะ
บอกแล้วว่า
คันคันเข่า
ฉันเขา <laughs> เมื่อวานนี่ว่าเรายังโจมผ้าเข่าผ่านวัดเลย อย่าพอว่าผ้าเพ้น
อืม
<laughs> เอาจ้ะพี่น้องเลยเนาะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมามาเร็วมาเร็ว
ลาแล้วสาลาแล้วลาแล้วบ่มีแต่สิลาแล้วกินด้วยกันได้ค่อยค่ะ
อืม
เอาพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้ไปแล้วสบายดีพี่น้องเลย ลุงเฮิมก็ไปบุญชงเฮือแล้วพ่อมา
อืม
กับเมียละ